หรือป่าเขา ทางในทุกลำเนา เสียงเพลงขับขานเบิกบานลงเพื่อตรงเรา อยู่ช่วงนอนของจงใจเรา เรื่องราวที่ข้างเรา
อะไร
เงา
แต่ไม่ถาม
ชีวิตมีหวัง
อะไรอันไง
เด็ก ไทยทุกคนล้วนเป็น
มือไม่ถนัด
ร้องอายบาปสักครั้ง นี่คือสำเนียงที่เสียงพลัง โอ้ย หรือป่าเขา เมื่อครั้งก่อนเคยออดอ้อนอยู่ข้างกองฟาง ทางในทุกลำเนา เสียงเพลงขับขานเบิกบานลงเพื่อตรงเรา อยู่ช่วงนอนของจงใจเรา เรื่องราวที่ข้างเรา
อะไร
เงา
แต่ไม่ถาม
ชีวิตมีหวัง
อะไรอันไง
เด็ก ไทยทุกคนล้วนเป็น
มือไม่ถนัด
ร้องอายบาปสักครั้ง นี่คือสำเนียงที่เสียงพลัง โอ้ยแม่แม่หมดแล้วหรือป่าเขา ทางในทุกลำเนา เสียงเพลงขับขานเบิกบานลงเพื่อตรงเรา อยู่ช่วงนอนของจงใจเรา เรื่องราวที่ข้างเรา
อะไร
เงา
แต่ไม่ถาม
ชีวิตมีหวัง
อะไรอันไง
เด็ก ไทยทุกคนล้วนเป็น
มือไม่ถนัด
ร้องอายบาปสักครั้ง นี่คือสำเนียงที่เสียงพลัง โอ้ย หรือป่าเขา ทางในทุกลำเนา เสียงเพลงขับขานเบิกบานลงเพื่อตรงเรา อยู่ช่วงนอนของจงใจเรา เรื่องราวที่ข้างเราเงา
อะไร แต่ไม่ถาม
ชีวิตมีหวัง
อะไรอันไง
เด็ก ไทยทุกคนล้วนเป็น
มือไม่ถนัด
ร้องอายบาปสักครั้ง นี่คือสำเนียงที่เสียงพลัง โอ้ย หรือป่าเขา เมื่อครั้งก่อนเคยออดอ้อนอยู่ข้างกองฟาง ทางในทุกลำเนา เสียงเพลงขับขานเบิกบานลงเพื่อตรงเรา อยู่ช่วงนอนของจงใจเรา เรื่องราวที่ข้างเรา
อะไร
เงา
แต่ไม่ถาม
ชีวิตมีหวัง
อะไรอันไง
เด็กไทยทุกคนร่วมเป็น
มือไม่ถนัด
ร้องเอ่ยบากสักครั้งนี่คือสำเนียงที่เสียงพลัง โอ้ยแม่แม่หมดแล้วหรือป่าเขา ทางในทุกลำเนา เสียงเพลงขับขานเบิกบานลงเพื่อตรงเรา อยู่ช่วงนอนของจงใจเรา เรื่องราวข้างเราอย่างเงา จากเธอเขา ชีวิตมีหวัง
อะไรอันไง
เด็ก ไทยทุกคนร่วมเป็น
มือไม่ถนัด
ร้องเอ่ยบากสักครั้งนี่คือสำเนียงที่เสียงพลัง โอ้ย หรือป่าเขา ทางในทุกลำเนา เสียงเพลงขับขานเบิกบานลงเพื่อตรงเรา อยู่ช่วงนอนของจงใจเรา เรื่องราวข้างเราอย่างเงา
เดี๋ยวไม่ค่ะ
ชีวิตมีหวัง
อะไรอันไง
เด็ก ไทยทุกคนร่วมเป็น
มือไม่ถนัด
ร้องเอ่ยบากสักครั้งนี่คือสำเนียงที่เสียงพลัง โอ้ย เมื่อครั้งก่อนเคยออดอ้อนอยู่ข้างกองฟาง ทางในทุกลำเนา เสียงเพลงขับขานเบิกบานลงเพื่อตรงเรา อยู่ช่วงนอนของจงใจเรา เรื่องราวข้างเราอย่างเงา
เดี๋ยวไม่ค่ะ
ชีวิตมีหวัง
อะไรอันไง
เด็ก ไทยทุกคนร่วมเป็น
มือไม่ถนัด
ร้องเอ่ยบากสักครั้งนี่คือสำเนียงที่เสียงพลัง โอ้ยแม่แม่หมดแล้ว